รอแม่งเฮ้ย damage ไม่พอชิปไก่ละ มีล้างด้วยสวยสวยสวย ไม่ธรรมดาว่ะตัวนี้ โขกแม่งเลยมาได้มาได้มาได้ถอยไป ขอหลุมใกล้ๆหน่อยหลุมใกล้ๆหน่อย ไปด้วยโอเคโอ้โห reset แบบ นาทีสุดท้ายโคลนฝั่งตรงข้ามนะครับผมนี่ แล้วทีมซีไม่รอช้าผมตัดหลังเลยอย่างนี้นะผมตัดหลังด้วยการเคลียร์ creep อย่างนี้เลยฮะ อย่างนี้เลยฮะผมเคลียร์ creep อย่างนี้เลยครับผมสวยละเพื่อน โอ้ยตุยเลยครับตุยเย่มาตานาเบอองกาแล้วเจหมุนอยู่เจหมุนอยู่ตุยเลยค่ะฟอร์เรนลำแซบจัดเลยเกมนี้ฟอร์เรนแบก add เพื่อนแป๊บ เดมาค่ะเลิศปังปัวค่ะโอ้เยี่ยวเยี่ยว มาเดินเดินโดนโซเดินโซเลยอ๋อเล่นเพื่อนเราเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเราหรอนี่เรา โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด โอ้ยโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดปล่อยกลางเลยจบ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยฟอร์เรนมันกำลังลำแซบเกินไปมันกำลังลำแซบเกินไปแล้วทุกคนดูมันลำแซบเกินไปทุกคนเราต้องไปช่วยมัน เอาแล้วหลอกให้กูมาทำไมเนี่ยเฮ้ยฟอร์เรน โอ้โห หลอกให้กูมา แย่จัดเลยแม่งหลอกให้กูมา มาแล้วเว้ย ตุย อุ้ยสวยเจมส์ลำโย นี่สุดสวยสุดสวย สุดสวยกับนายคงควรคอยนี่คงควรคอยนะผมพูดถูกนะพูดถูกใจอนามัยถูกลืมนะครับเนี่ยเอาเรื่องจัด โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดนี่มันแมน
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย 100%ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
ถ้าผมเปิดเพราะผมเอาจริงผมจะกดอันนี้นี่ เป็นไงเป็นไงเท่ไหม เอาจริงแล้ว รอแม่งเฮ้ย damage ไม่พอชิปไก่ละ มีล้างด้วยสวยสวยสวย ไม่ธรรมดาว่ะตัวนี้ โขกแม่งเลยมาได้มาได้มาได้ถอยไป ขอหลุมใกล้ๆหน่อยหลุมใกล้ๆหน่อย ไปด้วยโอเคโอ้โห reset แบบ นาทีสุดท้ายเอาเรื่องโอ้ยโคตรโกงเลยอ่ะรับเพื่อนแหละรับเพื่อนแหละ ใช่ผมรับเพื่อน รับเพื่อนแต่ไม่รับแฟนเพิ่มอะไรอ่ะงง ต่อยเฮ้ยเอาเรื่องจะ หรอก โคตรเติงโคตร limited โคตรซิงโคตรซิงโคตร sad โคตรวิ่งโคตรซิงโคตร sad เอาจัดจะมาอย่าง bad ตืดตืดตาตอด โคตรวิ่ง โคตรซิง โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรวิ่งโคตรซิงไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้นี่ เอาดิเอาดิเอาเป้านายเป้า buff ฟ้าของนายฉันขอแล้วกันนะฮิฮิฮิว พันนิดไปแล้วรับเรื่อง จบจบจบ เขาเรียกว่าเป็นสูตรล่อครับผมเป็นการหลอกล่อนะให้ศัตรูกดผนิตนะครับผม แม่อะไรอะแม่คืออะไร แม่ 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 ได้อย่างวะ โอ้ชาติไหนกูจะได้ขึ้นโบเคนสเปียร์เนี่ยวะ600นี่ คุม map ได้จัดเลย เราช่วยโดยการเอาตัวนี้เพื่อจะให้ดัน map ง่ายขึ้นนะครับนี่ แล้วก็เล่นโดยการดัน wave สูงนะครับผมเพื่อปั๊มเลนให้เลนของเรานะครับสูงขึ้นไปเองนะครับแล้วก็เอาพวก object นะฮะให้หมดเลยนะครับนี่ เอาเรื่องจัด แล้วเลนกลางบุ่มไปแล้วนะครับผมเลน carry ไหวแต่เลนกลางเหมือนจะไม่ไหวฮะเพราะว่าทีม C เข้าลึกสุดโคลนเลยครับผมหมายถึงว่าลึกแบบ ถึงโคลนฝั่งตรงข้ามนะครับผมเนี่ย แล้วทีม C ไม่รอช้าผมตัดหลังเลยอย่างนี้นะผมตัดหลังโดยการเคลียร์ creep อย่างนี้เลยฮะ อย่างนี้เลยฮะผมเคลียร์ creep อย่างนี้เลยครับผมสวยละเพื่อน โอ้ยตุยเลยครับตุยเย่มาตานาเบ้อองกาแล้วเจ๊หมุนอยู่เจ๊หมุนอยู่ตุยเลยค่ะอูฟอร์เรนลำแซบจัดเลยเกมนี้ฟอร์เรนแบก add เพื่อนแป๊บ ลำแซบจัด เอาดัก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 พี่ไม่เอานี่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาจะเอา dark พี่จะเอา dark พี่จะเอา dark น้องอย่าเตะอย่าเตะพี่จะเอา Dark Slayer เฮ้ยอย่าเตะถอยมา เชื่อเจ๊เจ๊ประสบการณ์300ล้านเกมของเจ๊เจ๊เอา dragon นี่สบายกว่าเยอะ เอา dark เชื่อเจ๊ดิเชื่อเจ๊ เชื่อเจ๊ดิวะ ประสบการณ์200ล้านเกมบอกเจ๊มาแล้ว เออดีมาก ดีมากค่ะเลิศปังปัวค่ะโอ้เยอะเยอะ มาเดินเดินเดินโซเดินโซเลยอ๋อเล่นเพื่อนเราเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเราหรอนี่เรา โคตรซิงโคซิงโคแซด โคตรวิ่งโคซิงโคแซด โอ้ยโคตรวิ่งโคซิงโคแซดปล่อยกลางเลยจบ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยฟอร์เรนมันกำลังลำแซบเกินไปมันกำลังลำแซบเกินไปแล้วทุกคนดูมันลำแซบเกินไปทุกคนเราต้องไปช่วยมัน เอาแล้วหลอกให้กูมาทำไมเนี่ยเฮ้ยฟอร์เรน โอ้โห หลอกให้กูมา แย่จัดเลยแม่งหลอกให้กูมาคนเดียวกู ก็ยืนแทงให้แม่งเลยไปรับให้มันออกไม่น่าเลยทุกคน โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด ดันเลนไปครับผมเอาเลนล่างให้ได้เลนล่างให้ได้ทำเพื่อภารกิจทำเพื่อภารกิจทำเพื่อภารกิจท่องไว้ภารกิจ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 เอ้ยผมยังไม่ได้ออกลายเบลทานของเต็มได้ไงเนี่ยงง เอาเลยคุณสกายไป เอาเลย เลือดเหลือ 3,000 2,000 2,900เนี่ยโอ้โห ผมว่าทำไมของผมไม่ตันแม่ง ลืมออกของป่า โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้ โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด เพื่อนโดนเพื่อนตุย มาแล้วเว้ย ตุย อุ้ยสวยเจมส์ลำโย นี่สุดสวยสุดสวย สุดสวยกับนายคงควรคอยนี่คงควรคอยนะผมพูดถูกนะพูดถูกใจอนามัยถูกลืมนะครับนี่เอาเรื่องจัด โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดนี่มันแมนโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด ทาร่าอย่างตึงขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดติดป้อมเร็ว ฝากรายงานออฟด้วยทำไมต้องรายงานออฟแรนนะ ไม่รายงานเพราะว่าเขาทำให้เราชนะเราจะรายงานเขาทำไม พี่พูดถูกใจมากเลยครับขอบคุณครับผม <laughs> โคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรวิ่ง ตอนนี้เพลงนี้เข้ามาในหัวผมอีกแล้ว ใครก็ได้เอามันออกไปที โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โอ้แล้วคือเล่นขนาดนี้ได้ที่สี่ได้ไงงง ขนาดทั้งวิ่งทั้งซิ่งขนาดเนี้ยโอ้โหงงเลย แล้วของแท้แท้ว่าทุกคนของแท้เล่นด้วยสวัสดีคุณไมเตรียมพรมนะครับกี่ดาวแล้ว กี่ดาวแล้วครับผมแรงคอนนะ มาเลยฟอร์เรนลำแซบมา